ยารักษาข้อเข่าเสื่อมที่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ยาวนาน วันนี้ผมจะพามารู้จักกลูโคซามีนครับ
ข้อดีมีสุขกับผมหมอนุก
ก่อนที่จะรู้จักกลูโคซามีนนะครับ ผมก็อยากจะพาทุกคนมารู้จักกระดูกผิวข้อก่อนนะครับ กระดูกผิวข้อเนี่ยมันก็คือกระดูกอ่อนเนี่ยแหละครับ กระดูกอ่อนเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเซลล์กระดูกอ่อน ซึ่งไอตัวเซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยองค์ประกอบหลักๆของมันเนี่ยมันก็คือโปรตีโอไกลแคนกับคอลลาเจนชนิดที่สองนะครับ แล้วในโปรตีโอไกลแคนเนี่ยองค์ประกอบหลักๆของมันอีกทีนึงเนี่ยก็คือเจ้ากลูโคซามีนเนี่ยแหละครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีการนำเอากลูโคซามีนเนี่ยมาใช้เป็นยาเพื่อที่จะรักษาชะลอผิวข้อเสื่อมได้ คราวนี้เราจะไปเอากลูโคซามีนมาจากไหน เจ้ากลูโคซามีนเนี่ยจริงๆมันจัดเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ ซึ่ง สกัดมาจากไคติน ไคตินเนี่ยก็ได้มาจากสัตว์ทะเล เช่นพวกกุ้งหอยปูปลาหมึก นะครับ พวกเนี้ยเขาจะเอามาสกัดเพื่อที่จะได้เป็นกลูโคซามีนแล้วก็เอามาทำเป็นยาครับผม กลูโคซามีนใช้ยังไง ต้องบอกก่อนอื่นนะครับ กลูโคซามีนเนี่ยมันถูกจดทะเบียนมาเป็นสองรูปแบบก็คือแบบที่เป็นอาหารเสริมแล้วก็แบบที่เป็นยานะครับกลูโคซามีนเนี่ยมันผลิตออกมาโดยสองสูตร สูตรแรกก็คือที่เป็นกลูโคซามีนซัลเฟตกับอันที่สองก็คือกลูโคซามีนไฮโดรคลอไรด์นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวกลูโคซามีนไฮโดรคลอไรด์เนี่ย ปัจจุบันนี้ยังไม่มีงานวิจัยอันไหนที่ ยืนยันว่ามันสามารถช่วยรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมได้ ดังนั้นวันนี้ที่ผมกำลังจะพูดนะครับเราจะพูดถึงเฉพาะแค่กลูโคซามีนซัลเฟตเท่านั้น นะซึ่งใน ท้องตลาดที่ขายกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นกลูโคซามีนซัลเฟตนั่นแหละครับมันจะมีอยู่สองฟอร์มก็คือฟอร์มที่เป็นเม็ดแคปซูลนะครับขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมแล้วก็ชนิดที่เป็นเป็นผงนะครับละลายน้ำก็ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมโดยปกตินะครับ การรักษาข้อเข่าเสื่อมโดยใช้กลูโคซามีนเนี่ยก็ให้รับประทานกลูโคซามีนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ข้อบ่งชี้ในการใช้กลูโคซามีนนะครับก็คือใช้รักษาคนไข้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมในระยะเริ่มต้นนะครับที่ไม่ตอบสนองต่อการกินยาก็คือกินยาแก้อักเสบเนี่ยมามากกว่าสามเดือนละไม่ดีขึ้นนะครับเราก็จะใช้กลูโคซามีนซัลเฟตนะครับแต่นะฮะกลูโคซามีนซัลเฟตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ยาทางเลือกหรือว่ายาเสริมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการหรือว่าขั้นตอนในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะครับซึ่งก็คือคนไข้ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ธรรมชาติของโรคนี้เป็นยังไงนะครับโรคนี้มันเกิดจาก ความเสื่อมของร่างกายนะครับจะต้องมีการปรับพฤติกรรม เช่นพวกอะไรลดน้ำหนักนะฮะแล้วก็เรื่องการบริหาร กล้ามเนื้อรอบหัวเข่านะครับการลดหรือว่าหลีกเลี่ยงพวกการขึ้นลงบันไดหรือว่าต้องนั่งอยู่ในท่างอเข่านานๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครนะครับที่สามารถที่จะทานยาไปตลอดทั้งชีวิตได้นะครับแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะให้ใครกินยาไปตลอดทั้งชีวิตด้วยครับ แล้วกินกลูโคซามีนได้นานแค่ไหนนะครับ โดยปกติเนี่ยไอ้กลูโคซามีนเนี่ยมันก็เป็นยาที่ออกฤทธิ์ช้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้กินต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งโดยปกติก็จะกินที่ประมาณ สาม เดือนนะครับ แล้วเราก็จะมาประเมินนะครับ อาการดูอีกทีที่ สาม เดือน สมมุติที่ สาม เดือนเนี่ยกินแล้วพบว่ามันไม่ดีขึ้น ก็อาจจะให้ทานยาต่ออีกสัก สาม เดือน แล้วก็มาประเมินซ้ำอีกที ที่ หก เดือน ถ้ากินแล้วมันไม่ดีนะฮะ หก เดือนกินแล้วไม่ดีเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เปลี่ยนวิธีการรักษาเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ากิน สาม เดือนแล้วมันดี ก็อาจจะให้ลองทานต่อที่ หก เดือน แล้วก็อาจจะพิจารณาหยุดยานะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานต่อก็สามารถทานได้ ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยนะครับ สูงสุดแล้วเนี่ยที่สามารถกินกลูโคซามีนติดต่อกันได้เนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ปีครับ ก็ควรจะพิจารณาเรื่องของการหยุดยา มีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับในการใช้ยากลูโคซามีน จริงๆข้อห้ามจริงๆของมันเนี่ยก็คือมีอาการแพ้กลูโคซามีนเนี่ยแหละครับ ก็คือกินไปแล้วมันก็มีอาการผื่นแพ้นะครับ อันที่สองก็คือแพ้อาหารทะเลนะครับ เพราะว่า สารกลูโคซามีนที่เราสกัดมาเนี่ยสกัดมาจากสัตว์ทะเลนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นข้อที่ควรระมัดระวังนะครับ ก็คือเรื่องของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวมันเองเนี่ยมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับ ดังนั้นการทานกลูโคซามีนเนี่ยก็ควรจะต้องอ คอยเช็คน้ำตาลในเลือดอยู่บ่อยๆนะครับ อีกอันนึงก็คือมันจะมีปฏิกิริยากับคนที่ทานยาวาฟารินนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เรากินกลูโคซามีนแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องไปเช็คค่าระดับ ไอ เอ็น อาร์ นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ เป็นข้อที่ควรระมัดระวังในการใช้ยาเท่านั้นเองครับ โดยสรุปนะครับกลูโคซามีนซัลเฟตเนี่ยก็เป็นยาที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นยาเสริมนะครับ หรือว่ายาทางเลือกตัวหนึ่งที่ใช้รักษา คนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมในระยะต้นนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถทานได้อย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานนะครับ แต่อย่างที่บอกครับผมว่าเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่จะอยู่กับเราไปตลอดครับผมไม่มีใครอยากจะทานยา ไปตลอดทั้งชีวิตนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเน้นย้ำตลอดเวลาก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรม แล้วก็การบริหารข้อเข่านะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับโรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างยั่งยืนครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ข้อดีมีสุขกับผมหมอนุกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ